เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเกิดเหตุต่อหม้อรางรถไฟฟ้าที่กำลังเทปูนในไซต์งานก่อสร้างทางรถไฟฟ้าสายซันเสียอิงเกอร์นครนิวไทเปมีคนงานห้าคนอยู่บนที่สูงสิบห้าเมตรร่วงตกลงมาเสียชีวิตสามคนเป็นคนงานไทยหนึ่งคนไต้หวันสองคนและบาดเจ็บอีกสองคนหนึ่งในจำนวนนั้นเป็นคนงานไทยหนึ่งคน
我在那个旁边一点，
嗯哼，
他蹦就我，
就掉下来了。
对，
所以你立刻就抓住钢筋，是不是往上爬？
对，钢筋了，那我抓钢筋拿上去。
แรงงานที่อยู่ในเหตุการณ์ผู้นี้เล่าอย่างอกสั่นขวัญแขวนว่าขณะนั้นมีคนงานทำงานอยู่ข้างบน สิบเอ็ด คนอยู่ระหว่างการเทปูนต่อหม้อแต่แบบหล่อคอนกรีตเกิดแตกทำให้คนงานห้าคนร่วงตกลงจากที่สูงตึกประมาณสามชั้น สี่คนร่วงตกลงสู่พื้นอีกหนึ่งคนตกลงมาค้างอยู่ที่นั่งร้านมีสามคนเสียชีวิต บริษัทรับผิดชอบการก่อสร้างเผยว่าการสร้างต่อหม้อจะมีแบบแปลนก่อสร้างซึ่งคำนวณโครงสร้างรองรับน้ำหนักไว้เหมาะสมแล้วสาเหตุที่ต่อหม้อถล่มระหว่างเทปูนยังต้องรอการตรวจสอบ
对公安事件的发生，我们绝对用严正处理的方式去面对。
นครนิวไทเปสั่งให้ระงับการก่อสร้างด้านกระทรวงแรงงานสั่งปรับบริษัทเรดเซอร์ผู้รับผิดชอบการก่อสร้างและผู้รับเหมาย่อยรายละ สามแสน เหรียญไต้หวันพร้อมส่งดำเนินคดี เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขตกุยซานนครเทาหยวนเกิดเหตุน่าสลดใจพนักงานกะกลางคืนของร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งเตือนลูกค้าให้ใส่หน้ากากนำไปสู่การมีปากเสียงกันลูกค้าเป็นชายแซ่เจียงวัย สี่สิบเอ็ด ปีกลับบ้านแล้วพกมีดเข้ามาที่ร้านเป็นครั้งที่สามจากนั้นใช้มีดจ้วงแทงที่หน้าอกพนักงานได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
店员奋勇抢下刀刃后，在超商门外失血过多不支倒地，民众目击报警处理。犯嫌在离开时被赶到了员警制服，店员经送医抢救后仍宣告不治。
ตำรวจไปถึงสถานที่เกิดเหตุพบพนักงานร้านสะดวกซื้อผู้นี้หมดสตินอนจมกองเลือดมีบาดแผลที่หน้าอกซ้ายรีบส่งโรงพยาบาลแต่แพทย์ช่วยชีวิตไม่ทันเสียชีวิตลงเนื่องจากเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงรุ่งเช้าซึ่งมีพนักงานกะกลางคืนทำงานในร้านเพียงคนเดียว
政府除了要这些员工来，呃，做这个防疫的这样子的措施之外，也要督促雇主要对这些员工在执行这样子的业务的时候有多一点的照顾。
สมาคมการบาดเจ็บจากการทำงานระบุว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พนักงานร้านสะดวกซื้อซึ่งช่วยปฏิบัติหน้าที่ด้านการป้องกันโรคระบาดได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกันยายนเกิดเหตุทำนองเดียวกันที่ผิงตงและเดือนตุลาคมที่ไถจงล้วนเกิดขึ้นในช่วงกลางคืนซึ่งมีพนักงานในร้านเพียงคนเดียวแนะให้รัฐบาลและนายจ้างให้ความช่วยเหลือและหาทางหลีกเลี่ยงเหตุน่าสลดใจเช่นนี้เกิดขึ้นอีก ลมหนาวระลอกใหม่มาเยือนแล้ว วันจันทร์นี้อากาศเริ่มเปลี่ยน อุณหภูมิลดลงอย่างฮวบฮาบ โดยช่วงที่อากาศหนาวที่สุดจะเป็นช่วงระหว่างเช้าวันอังคารถึงเช้าวันพุธ โดยอุณหภูมิจะลดลงแตะระดับ สิบสาม องศาเซลเซียส
预计最低温的时间点呢，会出现在礼拜二的清晨到礼拜三的清晨这段期间。我们预测最低温呢，在中部以北、东北部大概是十三到十五度。
มวลอากาศหนาวลูกนี้หอบไอน้ำมาด้วย กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ว่าภูเขาสูงตั้งแต่ สามพันห้าร้อย เมตรขึ้นไป วันจันทร์และวันอังคารนี้มีโอกาสจะมีหิมะตก กลางวันกลางคืนอุณหภูมิต่างกันประมาณ เก้าถึงสิบ องศา ขอให้ประชาชนระวังสุขภาพด้วย วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศ ติดเชื้อจากต่างประเทศ สาม ราย เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพบผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศเพิ่ม เก้า ราย หนึ่ง รายเป็นนักวิ่งมาราธอนหญิงชาวเคนยาที่มาร่วมวิ่งมาราธอนในไต้หวัน ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาครบ สอง เข็ม แต่ถูกตรวจพบว่าติดเชื้อระหว่างเข้าไต้หวันและหลังกักตัว ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคเผยว่าน่าจะเป็นเชื้อเก่า แต่ก็ได้สั่งกักตัวผู้สัมผัส สิบสอง ราย โดย สิบเอ็ด รายเป็นนักวิ่งต่างชาติแพทย์ชี้ว่าหากมีการเปิดประเทศหลังเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า รัฐบาลควรพิจารณาใช้มาตรการควบคุมการเข้าออกสถานที่สาธารณะ อนุญาตเฉพาะผู้ฉีดวัคซีนครบ สอง เข็ม เพื่อจูงใจให้ประชาชนฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้น และป้องกันการระบาดรอบใหม่ ขณะไต้หวันมีอัตราการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็ม สี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์